โอ้ย
เออโตหนบงามแท้เอ้ยได้ขนมมาแต่ใส่นี่ลูก
ป้าซื้อให้
ป้าซื้อให้ ป้าตัวแซ่บป้าซื้อให้นะ คน เบิดจากทงละทงหนึ่งแล้วกับอันยังนี่
ป้อน
อันยังสิป้อนป้า เอาแล้ว ป้อนป้ามันก็สิบ่เบิดบ่ละคันให้ป้ากินนี่ อืม
แล้วมันก็กินกินในเด็ก
โอ้เอากินน้อยเดียวก็พอเพิ่นบอก
จีเบิร์ด
อืมให้ป้ากินน้อยเดียวหนึ่งก็พอเพิ่นเว้าน่ะเด้อพี่น้องเด้อ ปูเป้
ไปกวนให้
<laughs> หน้าตุจนอันตูบตูบในระบุพี่น้องตื่นแต่เช้ามา มาบัดนี้มาเบิ่งกับข้าวกับปลาเฮาบัดนี้
เริ่มแล้วเนี่ย
อืมกินหน้าเฮ็ดหยังให้ป้ากิน
ตำบักทั่ว
ตำบักทั่ว
ปิ้งปลาส้มพัก
เอาตำตำ
นี่ส้มพักพี่น้องสามถุงสี่ถุง
เป็นแล้วบ่มันคืออันเขียวๆบ่ฮะ
เขาบอกว่า
ตัวง่ายโอ้
เออพอดีผู้บดเอาไปอันกินอยู่อัน บ่อนเกี่ยวเข่าผู้
อันนี้คือสุปหน่อไม้
อืมสุกน้ำไม้
เอาเมื่อให้เขาปั้นในจะปิ้งเอง
หน้าสุปหน่อไม้สองถุง
อืม หันมาทางสาวว่องก่อนเฮ็ดหยังเนาะ
เตรียมมาดู
สบายดี
กระเทียม
สบายดี
คุณปิ้งคุณซื้อปิ้ง
บัดนี้
ไม่อยากเทียมจ้ะ
คลิปนี้ก็ยังบ่ได้ลงฮอดไห้ฮอดหน้าเด้อพี่น้อง
น้าแต่ล่าง
เตรียมของ
มื้อมื้อนี้ก็ซอยอันบาวกินนะคือเก่าเด้อเพราะว่า
แล้วจ้า
เสื้อผ้าผ้า
มันนั่นน่ะเนาะกระเทินแล้วจังไปรับจ้าง
แม่น
บ่ทันได้รับจ้าง
พอดีแล้วทีนี้ตอนเช้าแล้วเลยเพราะว่าหลายคน
ใจง่ายมันแล้วแต่ว่า
สิบปลายคน
ขับก่อนเนาะ ขับก่อน
ทางเฮาก็หา
อยากอยากไปซอยอัน
เจ็ด
สาวน้อมนำอยู่พี่น้องเอ้ยหักเห็ดของน้องสาวก่อน
สิบคน
ของน้องเคย
ตอนแรกยังไปสะนอมแล้วค่ะตอนเช้าตอนแรกเขาก็ไปซอยสะนอม
อืมไปซอยสาวน้อมน
มาซอยเฮาแล้วตอนเช้า
อ่ะของน่ะคือไปตะแพงแท้นี่ ใส่จิโร่เนาะจินนะโอ้ยได้อีกพอ
นั่นพอไปเอาเมื่อค่ะ
ห้าสิบโตอยู่บ่น้อยแท้
ได้อยู่ลอยหนึง
ๆฮะ
เออหันแน่นๆเนาะกวบงาคองเนาะ
หยัดหยัดนะ หยัดแล้วมันสิตายที่มันน้อยโพด
อ๋อ พวกงาข้องจนฮอดงา
เอาเอาเอา
ได้อยู่ลอยหนึงได้ได้ลอย
เอาสุดแซ่บเด้อ
ตำพริกก่อน
เอาตาตามตามตาม
เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องก็เด้อเตรียมตัวก็
บัดเมื่อเลยอันตัดให้ป้าเลยเด้อจากยอดสองยอดนี่
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ป้าเสียไปปลูก อันโต
นี่เอาตัวมันงามพี่
อ้อยดำนี่นะ
นี่นี่นี่เอาตัวมันงาม
ฮะ
ตัวมันงามข้างหลังคุณนะอ้อยดำอ่ะ
บ่แล้วก็เอาตัวมันบ่งามเลยเนาะไปปลูกเนาะ
เอาแนวมัน
เอาแนวมันซื่อๆเออ
ซ้ำปู
ตัดเอาจากอันลำหนึ่งสองลำนี่พอได้อัน
เมื่อกินแล้วเนาะ
พอได้แนว
ตัดฝากไอ้เบิร์ด
อืม
มันมักกินได้อ้อยนะ
ลายเถอะบ่เขาสิให้หัว
พูนทางพูนอ้อยนั่น
นี่เด้อ้อยนี่อ้อยดำเอออยากได้อ้อยดำเด้อ
บอตัวที่กินนะนะนั่นอ้อยขาวตัวที่กินนะ
บ่เอออยากได้อ้อยดำ
เอาเมื่อกินแน่
มี
นี่อันนี้ก็ห่วงแต่ปากแต่ท้องโอ้ย
ว้าวเลยแห้งยืดเข้า
เอา
เอามาย่าน่ะเป็นยังน่ะ อ่
ได้ได้ไหมโอ้ย
เล็กมาที่ออกตีนี่
เอาเลขมาอีกแล้ว
เอาเลขหวายอีกแล้ว
เมื่อคืนนี่ก
มาแล้วทุกนี่ต้อง
็ รุ่นเลขก็เบิดหลายเติบโอ้ย
อ้าวเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่นะฝันฝันจะไปจ่ายไม่เท่านะ
อ้าวมาเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังเนาะยายลำนี่ คน
ต้มหน่อไม้แกงตอนสวยนี่แหละ
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อผู้แหละผู้อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า
เงี้ยว
เอ้าเป็นอย่างนี้
เอาหน่อไม้ไปแกงอยู่หมองเกี่ยวเข่าพุ่นละเนาะ
น้อย
อีด้าไปบ้านจีนเกือบเก้าอีด้าดิจ้ะไม่อาซื้อให้ไหม
สาวสาสาวลือเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อคนงาม
งาม
อาซื้อให้ไหม
คนงามแหละ
มานี่ได้
หุ่นห้อยเราก็ดี
อันนี้มันมันเหี่ย
มันเฮีย
แต่งสาวงามมาไหนแล้วอ่ะ
อืมงามขนาดละฮะ ผู้ผู้บ่าวแต่สีตอมขนาดเนาะ
เออ
ผู้บ่าวแต่สีตอมเราขนาดยังวะ
เออ มันหุ้มหัวคันไดสี่ห้าคนบ่จัก
อืมหัวกันได้เหลื่อมมาจากยามมื้อเช้ายามยามเช้าค่ะ ยามเช้าว่าซั่นตอนเช้าก็ว่านี่
ตอนเป็นสาว คือเดียวแลเรื่องผู้คน
ตำหมักทั่วพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิต บ้านๆอืม
ชีวิตบ่าวจินนะเด้อนี่เนาะ อะไร ญาตื่นเช้ามานี่ข่อยบ่ทันแล้วเป็นนางเอกเองดอกพี่น้องเอ้ยถ่ายเอาคนอื่นซะก่อน อืม <laughs>
หมักทั่วกันน้อยใช่ไหมเนาะหมักทั่วในเมืองได้พี่น้องไง หมักทั่วในเมืองเว้นเว้นหมักทั่วให้
อืม
ทั่วในเมือง
ถั่วฝักยาว
<coughs> นอนเด้ออย่าใส่หลายเด้อตองใส่แน่ ใช้แนวตองปลาแดกค่ะ
เล่นหน้าหู
บ่มีบ่เบิ่งเด้อเบิ่งนอนเด้อ
เออหมูมีเลย
มีนะตัวนั้นแล้ว
โลโก้
อืม
ยกมือ
โลโก้ปลาแดก
กินตักไปเลย
เรียบร้อยอาหารเฮายามเช้าพี่น้อง
คนละ
คนนะ คนเขาเดียวเลยเลย
เอาบ่วงก็คือไม่ได้เอามาทั้งถ้วยทั้งบ่วง
พริกป่นมีบ่
เอามาเบิดแล้วบอก
บ่บ่
นี่
อ่ะพี่ดาบ่วงมาเพิ่มมันหลาย
หึ
ตัวมันคักฮะ
คนมัน
พริกป่นคุใส่ข้าวคั่วเด้
บัดสดยัดยัดเดี๋ยวสด
ลองไข่เบิ่งหน่อยเนาะ
แทนมีข้าวคั่วบ่
แม่ขั้วของเบิร์ดแล้วบ่
พวกเบิดเลย
เอาใส่ในซุปนี่นะ
เบิร์ดแล้วบ่
เบิด
เบิร์ดเลยนะ
พวกไปพวก
อ่าไปใส่จ้ะ
แล้วว่าเขาใส่ให้
นะแมงวันนี่
เขายังมันยังมันยังบ่เป็นว่ะ
มันเป็นแล้วยังเขียวอยู่
ให้มันเป็นอยู่ในท้องเอา
อืม
คือบอกในนั้น
อืมให้มันให้มันไปผสมผสานกันนะ เขาบอกเขาบอกว่าให้กินทานให้ครบห้าหมู่อ่ะ อันนี้หกหมู่มานี่พี่น้อง จับ
ใช้นับดูหมูที่หนึ่งนะ
หนึ่งสอง
อันนี้ก็พักได้อันนี้ก็พักอันนี้ก็พักเอา
พี่เด้พี่จ้ะพี่
ห้าหกหกหก
โอ้ไข่ไข่ไข่อยู่หลังโต๊ะเออไข่
เป็นขั้วแล้ว
อันนี้ไข่ก็มีอันเด้
ไข่ไข่
เอาขึ้นไปคุณบอกจ้ะนะ
<laughs>
มันคั่วแล้วหกหมู่
เบิ่งก่อน
อ่าจักหมูจักหมูนี่ซีนก็มีปลาก็มีไข่ก็มีนี่ หมูก็มีอันเด้
พอโลกพอรู้พอลีไปหมด
อืมถั่วก็มีแล้วเข่าก็มี
เอออย่าดื้อ
เอ
อืม
ไป
อไปทางไหนไปได้สุด
อืม
อืมต่อตอนเที่ยงพอดีแล้วส้มอยู่แล้ว
ชมอยู่บ่
อืม
คือผักขะแยงเนาะแนมเบิ่งเนาะ
ไปแม่ไปแม่
แบบแนมแบบรัวๆนะคือผักขะแยง
ดื้อได้เดี๋ยว
อืมเบิ่ง
แม่นวะ
กินข้าวนี่
อืม
ดัง
เดี๋ยวจะกินเลยจะกิน
บ่ทันเป็น
มาพี่
อืม
พี่แม่เอาให้
หินคักขนาด หินอะไรดิอืมปลาแดกเฮ็ดเองบ่ปลาแดกฮะ
ไม่เอาในน้ำนะคะเสียเกลือ
อืมพี่น้อง
เอามากินแล้วมึง
เด้เด้เด้ผู้ผู้ผู้แกง
ผู้
ตักเอาวันมึง
แกงตัวนะหาเกลือ น้ำแกงตัวนะ
ตัวนั้นปลาแดกยังปลาแดกตำบ่
บ่ได้บ่ได้ปลาซิวบ่น่ะ
เออเรียกมาซิว
อืมตัวปลุกบักใหญ่เลยปลาแดกพี่น้อง ติอันนี้กินข้าวก่อนสิลงทง
มาเด้อมาเด้อ
สบายดี
พี่น้องมาเด้อ
ไปเด้อกินข้าวเช้าเด้อมีเด้อ สองคาบเลยนี่
ได้มั้ย
เอาให้ เอฟ ซี เห็นนี่
ยกหน่อยไหมเราก็ได้
ปินหลังปินหลังปินข้างใส่มันนี่ยัง
สบายดีไหม
มามากินข้าวบ้านเบาแพนบ้านทาเดือเด้อ
เอฟซีเนี่ย
บ้านที่นะ
มา
มาได้คนงานได้
มาได้มาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนงานประจำเฮือนนี่ไล่ในห่างตัวนะเอาตัวน้อยกินนี่เพ่
กาลง กาลงตรงๆไอ้สกัวแหละมากินดิ
นางข้าวมันแน่มันกินฮะ
มากิน มากินในตัว
เขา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 คั่ว
มันจะค้านมาอยู่อีกห้านี่ เอา สูตรให้ตัวโตยังยับโป้เนาะ โอ้
ข้าวกันก็
ยื้อได้ป่าคือ
มีผมมีซา
เข้ามา
ไปดิ
เนื้อข้าวก็คือเอื้อน
ผมเป็นแรงดิ
ไปแปลงอ่ะ
ล้างมือก่อนเด้อสิ
ไปเลยไปมาจากข้าวในเมือง
เข้าไปจับสลักแบ่งใส่ให้เชิญดูตะแคกก่อน ไปดูข้างดู
เอาลูก ให้เราลูก
กิโล
เอาแล้ว
เอ้าบอกกินมาเจ้า
ป้าเอากระมังเลยนะแม่
ให้เจ้ากินก่อน
ที่บ้านเอา
เออนั่งใกล้อยู่ว่องนี้แหละ
ไปมา
สบายดีเด้อพี่น้องข้าวเช้ากัน ก่อนไปเกี่ยวเขา ยามเช้า
ใครจะเข้าไปที่ไปพูดกันจะ
ทางมันผลอยู่ของหลายหน่วยน้ำเหลือง ทำมาขายกายมีมีมีคู่มือ มันก็เรื่องเกี่ยวแล้วมันนี่ก็ มืดมาก
แต่มันที่แห้งทานเจ้าก็ได้
ฮะ
แดดออก
เข้ามันห้าวละมากมันที่เพื่องมันจะเป็นแบบ
ความเรา
มากเข้ามันห้าวละ
จนเด็กโสดเดี๋ยวรับอย่างไร
เพื่องไม่ยากไม่ได้เพื่อง
ก่อมันจนตายเลยแล้วใบมันตายเมื่อทั้งลุ่ม
ไปให้นะนะ
เป็นคะแนนเข้ามากมันแห้งมันแห้งแล้ว
มันน้ำปนน้ำปน
กาลง
ตัวของเพียวมันนะ
เขาเกี่ยวข้าวหัวแล้วก็หมู
มาเป้งว่าแสนห้าว่ะ น้องโทรมาบอก เขาจ้างแสนห้าเมื่อเดี๋ยวนี้
เกี่ยวเกี่ยวถึงว่าจะไปกองเข้าไว้ผลตกห้ามจะได้ยังไง
อยู่บ้านอัน คุณ บ้านดงก็แสนห้าได้แต่เจ้าบ้านเฮาแสนห้าหมดแล้ว
จะไปห้ามเข้าอยู่มัดแห้งเทกไรมันซึมกับไปไหนแห้งโมแห้ง
แสนห้าโบ
คำว่า
มันนักขึ้นสิ
มัดเราต้องได้ได้ปั้นกันมัด
เอาไปแล้วแสนห้าก็เอาแล้วให้เอาแล้วแสนห้า ว้าว
มือใด
เราก็รู้ว่ามัดแล้วก็
มืออื่น มืออื่นบอกไปเกี่ยวค่ะ
ผลต้องได้ปั้นเลย
มันเกี่ยวแล้วแล้วนะ
แล้วก็ ถ้ามัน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 ฝนตกได้แห้งเทกอะ
ดำเดียวกับดำมาแล้ว
มันที่จะหามืออื่นเนี่ย
แต่ก็อยากแล้วก็ย่านพลก็เกกันนะอืม
ด้านผลนี่แหละ
นั่นแหละ เพื่อกับแสนห้าลูกกับแสนห้าเนาะ
แต่พูดนั้นมัน คงตัว อันนี้ที่นี่เลย
คือใจว่อง
ถ้าเกี่ยวไว้แล้วบ่ครบมื้อหรอฮะ
กูให้มึงซื้อพันหนึ่ง
นาไอ้เป้งฮะ
มันกีบบ่
ไปมันก็เอาแล้วรถนี้
ให้มันถือชิปพันใจว่าก็เลยว่าพันกีบว่ะ
อืม พันหนึ่ง
ขนมกันห่อขนมห่อละพันก็ยังมีละ
ยามันมันซื้อบ่ได้นั่นแหละพันหนึ่ง
ไอ้เป๊ะไปเสร็จแล้วฮะ
ลงน้ำ
แรงพอดีสุดครับ
มันยังพันเป็นหรอวะ ก็พวก
มืออื่นใช่ไหม
อืมต้องงามอยู่เนาะ
จิเกียมไปมาหน้าแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เบาสาวแต่บ้านแล้วก็เบาจินะสาวนกนี่เด้อพี่น้องเด้อ
จ้าไป
ไปพบกันในคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
ไปเกี่ยวเข่าไปส่งหน้าคนละพี่น้อง เตรียมตัวไปแล้ว น้องว่องก่อน บ๊ายบาย